เทคนิคการล้างปลาล้างบ่ให้คาวแม่นบ่ใส่เกียร์ลงไปฮะ นี่ไม่ใหญ่ทองนาคอันนั้นไม่ใหญ่ทองนาค
อันนี้ของภรรยานะคะ
โอ้ย
เอาเพียงเอาสิหั่น
นะ เที่ยวจังไหน
เอากะละมังก็บ่มีหรืออันนี้แม่ง
ย่าใช่เก็บหญ้ามาให้ไผกินเนาะนี่ เดี๋ยวให้กำภูกินนะแต่หญ้าอ่อนอยู่พี่เคี้ยวได้อยู่หรอกโอ้ยเนื้อแบบ ดูดิขาวมากเลยอ่ะ
เยอะมาก
แซ่บ
เป็นไงสดสดนะ
สดแซ่บมาก
สวัสดีค่ะ แหมเมื่อคืนเนี่ยฝนตกนะคะ เนี่ยค่ะน้ำเต็มคลองเลยนะคะหน้าฝนชุ่มฉ่ำเลยนะคะเช้าวันนี้ เดี๋ยวไปดูว่าพ่อแหวง เสียงดังแต่เช้าเลยไม่รู้ทำอะไรให้กิน
พ่อครัวหัวป่า
ปลาช่อน ตัวใหญ่มาก
อ้าว กาแฟ
อุ้ย
พ่อใหญ่แหวง ได้กินกาแฟยัง
แล้ว
แม่ใหญ่ทองนาคตื่นหรือยังครับ
ไม่ทั้งนอกยังไม่ทันได้กินเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะทำกาแฟลาเต้ทานกันนะคะ
จะเอาลาเต้หรือลาไต
ผสมนม <laughs> ไปคนเดียวแล้วกันนะนี่ยังไม่เคยทำนะคะวิธีการ
ฟองนมทีหลัง จริงๆมันต้องตีนมแล้วก็เป็นฟองเห็นไหม เป็นฟองแล้วก็มาเทอันนี้ไม่ได้ตีนมเลย มันก็ไม่มีศิลปะ นะฮะอ่ะ
นี่แหละมันจะเอียบปลาไป
เช้าๆมันก็ต้องกินกาแฟก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะง่วง
มุกเดิมมันเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอคะ แล้วมันจะง่วงทำไมคะแล้วจะกินกาแฟทำไมคะ
ช่ วยหาเหตุผลหน่อยครับท่านผู้ชมฮะ
น้ำว้ามะลิอ่องนะคะตากธรรมชาติ ตากในโรงเรือนประมาณห้าแดดได้มั้ง ไส้นุ่มมาก
พ่อใหญ่แหวงเขากำลังง่วนเชียงไม่ใช่
งวนเชียงอะไรล่ะ
กำลังง่วนอยู่กับการทำปลาที่เขาไปหามาได้เทคนิคการล้างปลาล้างบ่ให้คาวแม่นบ่ใส่เกียร์ลงไปฮะเทคนิคนะครับใครทำปลา
ใส่หนึ่งห่อเลยห่อละ2 บาทอะนะ
ตั้ง2 บาทเพิ่นได้พ่อใหญ่แหวง
<laughs> ปลาตัวเดียวทำไมเหลือกระจึ้งเดียวเนาะ
โอ้ยคือยังเดียวเนี่ยมันหลายโพดตัวนี้
นี่ลายคักตี
โอ้ยบ่พ่อกินดอกเด้อเนี่ยเด้อ
โอ้ยมาหาได้กินหลายปานใด
โอ้ยกับ กินหลายปันไดกับพ่วงไข่นั่นกับแม่ใหญ่ท้องนาคจองแล้ว
<laughs> โอ
แม่ใหญ่ท้องนาคอันนั้นแม่ให้ญ่ท้องนาค
อันนี้ของภรรยานะ
ใส่
โอ้ย
คะ
ใส่ก็ไข่นี่ก็พอแล้ว
ที่เหลือเนี่ยให้ลูกแย่งกันเองนะพ่อนะ
ที่เหลือนี
ใครไวก็ได้กินนะคะ <laughs>
่กินกันเองเนี่ย
ขั้นกินบ่อิ่มสิเฮ็ดจังไดอะตา
เอากระเฮ็ดแนวอื่นนำตัวแกงหน่อไม้หน่อมีมูลเด้ออยากหยัง
<laughs> อ๋อมีแกงหน่อไม้ด้วย
กะละมังก็บ่มีหรือ
เอาเถอะ
นี่ล่ะเอาวางลง
มันสิไปยากอีหยังเดี๋ยวนี้
กินหมดครอบครัวนี่ก็บ่เบิดพอเครื่องทำนี่
มันเริ่มเอ็นลงมาแล้วเราต้องขุดไปใช้บ้าง
หัวเดินไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เอ้ยขาด อันนี้
ถ้าขาดโอ้หัวใหญ่ขาดอะ
ขาดหัวใหญ่ขาด
ตะไคร้ ไปเอาตรงไหนก็ได้ครับมีอยู่ทั่วสวน มี FC นะเขาแนะนำว่าเก็บผลผลิตตะไคร้เอาไปทำกับข้าวเนี่ย ให้ไปขุดตรงกลางกอพะนะ
โอ้ย
มันก็แน่นครับโคตรไม่พอใหญ่
ขุดกลางกอมันจะเข้าไปกลางได้ไงอะ
ก็ถึงว่าสิ
มันจะขึ้นทั้งต้นเลยนะน่ะ เฮ้ยมันโยกทั้งกอเลยอะ
ขึ้นทั้งต้นเราก็เอาไว้กิน
รากมันตื้นอะเนาะ
ตะไคร้ในสวนเรา สบายใจได้ครับ ไม่มีฮะสารเคมี นึ่งปลาช่อนสูตร พ่อใหญ่แสวง โอ้ปลาช่อนตัวเดียวเกือบเต็มหม้อว่ะปั๊บลงเลย อันนี้เฮ็ดอีหยังอีกละบัดนี่
เอาก็สิใส่ผักตัว
ฮะ ไผ่ผักหยังนี่พ่อใหญ่แหวง
ใส่ผักบัวบักหยังใบมีผักหยังก็มาใส่เบิดเนี่ย
ครับ เขามีจินตนาการว่านึ่งปลาใส่บวบใส่ผักผักอะไรแน่พ่อเดี๋ยวจะไปเก็บให้
อ้าวเจ้าของเขาตัดเองแล้วค่ะ ยอดมัน5 นาทีของโปรดเราเลยเอาเยอะๆเลยนะ
อันนี้แม่ใหญ่ทองนาคเขา request มา
อ๋อเป็นออเดอร์ของแม่ทองนาคนะคะ
แล้วมันจะงามไหมเนี่ยมาตัดยอดเขาเนี่ย
นี่มาดูต้นนี้เวลาตัดยอดนี่ผลของการตัดยอดเห็นปะ ออกเป็น3 หงาเลยค่ะ
ได้สามกิ่งเอา
ยูโน่3 หงา
โอ้พอตัดแล้วมันแตกนี่เองนะ
มันแตก3 กิ่งเลยจ้า
นี่อันนี้ละมั้งที่พ่อแหวงบอกว่ามันหนาไปให้ถอนเอา
ให้ถอนใช่ไหม
มันหนาเราก็ถอนได้ครับ
มันไม่โตเนาะถ้ามันหนามาก
มันแย่งอาหารกัน
ใช่อ๋อถอนให้มันห่างหน่อยนี่เป็นแมงลักนะคะแมงลักเวลาเขาโตแล้วเขาจะตัวต้นใหญ่มากนะ
ใช่
ต้นเขาจะ กลางเยอะทีนี้พอมันเบียดเบียดกันมันก็ไม่ไหวอะนะ
อันนี้แม่ง
ย่า
เอาพ่อเอาหยานะบอก โอ
ไหนพ่อ้
ย
ปลูกไส้เก็บหญ้ามาให้ไผกินเนาะนี่
งัวควายก็กินได้อยู่ดอก
เดี๋ยวให้กำภูกินนะ ถ้ากินได้นะ แต่หญ้าอ่อนอยู่พี่เคี้ยวได้อยู่หรอก เนื้อปลานี่ก็ปรุงรสด้วยนะพ่อเนาะ
อืม
รากแมงลักไง เราก็ตัดมันแล้วใช่ไหม
มันจะเกิดไหมล่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาคุณคอยดู ถ้าไม่ได้กินนะ
ก็ไม่ได้กินไง
เอาหัวไอ้หมีเป็นประกันเลย
พี่กำภูไม่มาช่วยพ่อเหรอ
ไปเกะกะหรือไม่ช่วย
ให้ช่วย
จะให้มาเกะกะหรืออันนี้สุกแล้วอย่าพ่อ
ให้ช่วย พ่อให้ลูกช่วยไหม20 นาทีนี่น่าจะสุกแล้วนะพ่อนะ
มาเดี๋ยวผมจัดการให้พ่อถ้าสุกแล้วเนาะ
อ่ะ
ถูกแล้ว
เดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อย เรียบร้อย
เดี๋ยวคุณกำภูใช้วิธีสะบัดปรึ๊บเลยนะ
เอาที่ละอย่างก่อนเอาไข่ให้แม่ทองนาคก่อนพี่ ไข่แม่ทองนาค หัวมา ปั๊บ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 ตีหัว ปึ๊บ หนึ่งปลาของพ่อแสวง กินกับข้าวเหนียวเลย ต้องมีน้ำจิ้มอะไรไหมพ่อ
น้ำจิ้มก็มีของไอ้เพชรนี่ไง
น่ากินเนาะแม่เนาะหิวยัง
อันนี้เหรอ
ได้นี่
ไหนน้ำจิ้มโอ้นี่น้ำจิ้มแจ่วบองแม่ทองนาค
สูตรคุณเพชรอีกแล้วค่ะรับรองว่าแซ่บซีซัด
แจ่วแม่ทองนาคนี่
นี่สูตรใช้น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็บีบน้ำมะนาวเข้าไปนะคะ
ป๊าบข้าวเหนียว ขอกราบเรียนเชิญกราบอาราธนา
แกงเอาไหมเอา
กินมากินมากินมากิน
เอาเลยแม่กินเลยเดี๋ยวหนูกินด้วยนะ
อืม
อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ
กินโคราช
อร่อยไหมแม่
อร่อย
โอ้
ปลามันสดอะเนาะ
จ้ะ
นี่มันเห็ดสมเกินว่ะ
พ่อเอาอย่างนี้เลยแล้วพ่อ โอ้ยมันเปรี้ยวไปเหรอ
อืม
คนแก่บ่มักเปรี้ยวเด้อ
แซ่บบ่พอ
แซ่บอยู่
เนื้อปลาอร่อยไหม
เนื้อปลายังไม่ทันกินเลย
นะ
ฮะ
ยังไม่ทันได้กินเลย
อันนี้ป่ะอันนี้ตักไปก็ได้
กินลองมันก่อน
โอ้ยเนื้อแบบ ดูดิขาวมากเลยอ่ะ
เยอะมาก
เนื้อปลาขาว
มาหามากิน
เดี๋ยวกินพ่อแม่
แซ่บ
เป็นไงสดสดนะ
สดแซ่บมาก มาหา มากินด้วยเช้า
นี่ใบมัน5 นาทีนะคะ เหนียวไหมไม่รู้ว่าใบมัน เหนียวไหมพ่อ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
ไม่เหนียวนะ
ก็พอเหนียวพอดูอยู่นะ
อ่อนอยู่
เปื่อยดีอยู่
เออ
เอาละค่ะนี่นะคะปลาท้ายสวนเรานะคะเป็นปลาช่อนตัวขนาด2 กิโลกรัมค่ะ ก็วันนี้ก็ได้กินทั้งบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อวันนี้ไม่ได้ซื้อสักบาทเลย อ้าวอะไรอีกแล้วเนี่ย
เอา
ปลามีอยู่ไม่ต้อง
ฮะ
ปลามี
เอาปลามีก็ปลามี
<laughs> อะไร
ปลามีปลามา
ก็ให้จบที่ปลาไงเพราะว่ามันตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ก็ใหญ่แต่ว่าแหนมก็ต้องกินของมาของมา
อันนี้แหนมอะไรอ่ะ
อันนี้แหนมเนื้อครับพี่น้อง
คุณกำภูนี่เขาชีวิตและจิตใจของเขาอยู่ที่เหนือ
อ้าว
แหนมเหนือแหนมจริงๆ
ไม่มีลูกโดดเลยเดี๋ยวขอไปเก็บลูกโดดกันไหม ฮะ พ่อใหญ่แหวงบ่มีลูกโดดอยู่ในนี่เลยเนาะ
บ่มีหรอก
พี่เดียวเก็บลูกโดดให้ลุงหน่อยลูกตรงนู้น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  ฮะ ไปเก็บแป๊บเดียวแม่ยังไม่ไป เร็ว
คุณหมอใส่แว่นแล้วเหรอคะคุณหมอคะ
อ้าว อ้าว
โอ้ยจะเป็นหมอต้องใส่แว่นใช่ไหมคะ
อ้าว หมอเดียว
เอา แล้วไว้ตาสั้นหรือเปล่า
ตรงนู้นแหละลูกตรงนู้นแหละ
ตาสั้นหรือตาเขพี่เดียว <laughs> ดูท่าเดิน นี่เก็บเองทั้งหมดเลยปะ
แม่ช่วยเก็บด้วย
โอ้แม่ช่วยเก็บด้วย ไปล้าง
ล้างน้ำด้วยลูก
เหตุการณ์มันก็คุ้นๆนะคะจะกินแหนมทีไรเดือดร้อนหลานทุกทีเลย
<laughs>
<laughs> ลุงนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะพี่เดียวเนาะ
เอาก็มีหลานเนาะ
เอาจานมาด้วยลูกนึง จานใบหนึ่ง
หลานเก็บให้พริกมันก็หวานนะ
แล้ว
ปกติพริกมันเผ็ดใช่ป่ะใส่แว่นตาทำไม
สั้นเท่าไหร่หมอบอกเท่าไหร่
ประมาณ130 150ค่ะ
เยอะไหม130 150เนี่ย
อายุล่ะ
12ค่ะ
อายุ 12 สั้น 130เนี่ยเยอะไหมคะ
อายุ 12 ปี เยอะป่ะวะ ไม่รู้จะไปไหนเนี่ยแต่งตัวหล่อเนี่ย
เดียวจะไปเอาขาตะไคร้ไปมาคุยกับแม่ค่ะ
โอเคโอเคไป thank you thank you
ไปเถอะ ปล่อยตัว ท่านได้เป็นอิสระแล้ว
ครับ แหนมสูตรพ่อใหญ่แหวงเจ้าสิกินปะ
บ่
นี่เลยฮะ
กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอลูกโดดอะ
นี่เลย กินหมดเลย นี่
ระวังมันสบายปากลำบากตุ๊ดนะคะ
ไม่มี ไม่มีคุณรัชนีแล้วก็ข้าวเหนียว
ไม่แสบเลยเหรอพี่เวลาขับถ่าย
ไม่มีหรอกครับสบายสบาย
สบายเลยใช่ไหมสบายสบายแบบพี่เบิร์ดเลยนะ
สบายเลย นี่
โอ้โห เป็นไงแหนมวันนี้
กำลังแซ่บเลยพ่อ
แหนมเนื้อต้องกินกี่วันนะพ่อ
แซ่บครับ
วันถึง2 วันใช่ไหม
แซ่บนั่น
ภายใน3 วันก็ จะไม่แบบเปรี้ยวมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเลย3 วันไปเดี๋ยวมันจะ
มันบ่เปรี้ยวหรอกคันบ่เอาออกจากตู้เย็นน่ะ
สำหรับคนชอบเปรี้ยว
แต่ว่าถ้าใส่ตู้เย็นไม่เปรี้ยวนะพ่อเนาะเพราะฉะนั้นก็ ให้กินภายใน3 วันเราทำปุ๊บ ส่ง1 วันถูกไหมคะพี่กำภู
ใช่
แล้วก็ถึงเลย ก็ทานได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เข้าตู้เย็น
แหนมหมู
เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ผมก็กินแหนมเนื้อบ้างแหนมหมูบ้าง แซ่บครับพี่น้อง
บนกำภูก็มาที่นี่ก็ได้กินแหนมนะคะทุกอาทิตย์เลย อร่อยไม่ใส่สารนะคะไม่มีสาร กันบูดไม่มีสารทำให้เนื้อมันแดงๆ
ไม่มี
ไม่มีอะไรที่มันเป็นอันตราย
สีเนื้อเนี่ยเป็นสีธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ไม่มีนะที่จะไปใส่
อ้าว
สีให้มัน
จังได๋เนาะนี่
กำลังอร่อย
อืม ปลาชิ้นใหญ่มากนี่เอาไปไหนจ๊ะ
อ๋อ มอบ พี่นุหน่อย อ่ะอันนี้แหนม หมูกับนึ่งปลา ไปฝากพี่นุ อยู่บ้านเปล่าเนี่ย
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อนก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซา ย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน
เธอควรภูมิใจที่ได้แฟนเป็นอรหันต์ที่บ่าวมหาสิทธาไตบันไดนิพพานย้อนบทเรียนตั้ง10 พรรษา